ทำประกันบำนาญจ่ายเบี้ยประกันปีละ สองแสน บาทได้เงินบำนาญเท่าไหร่อย่างไรความคุ้มครองล่ะเป็นยังไงโอ๊ยงงอยากรู้จัง สวัสดีค่ะ Kong InsureStar ดาราขายประกันตัวแทนที่สวยที่สุดใน แปดสิบแปด โลกนะคะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ บอกกับทุกคนไปว่าของมันต้องมีจริงๆกับประกันบำนาญที่ดีที่สุด i Retire ห้า นะคะ ที่จะเปิดโอกาสให้จับจองถึงแค่วันที่ ห้า มิถุนายนนี้เท่านั้น หลายคนก็เลยส่งคำถามมาว่าประกันบำนาญมันเป็นยังไง จ่ายเบี้ยประกันแล้วได้บำนาญอย่างไรเท่าไหร่เพราะโดยทั่วไปก็จะยังไม่คุ้นเคยกับประกันรูปแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะนำตัวอย่างตารางมูลค่ากรมธรรม์มาให้ดูกันค่ะสำหรับแผน i Retire ห้า นี้นะคะ สามารถทำได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีจนถึง ห้าสิบ ปีค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องรอให้ใกล้เกษียณแล้วค่อยทำนะคะ เพราะว่าเราควรจะวางแผนเกษียณตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เคสตัวอย่างที่ยกมาวันนี้ค่ะ เป็นเคสของคุณผู้หญิงอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะ ขอตารางกรมธรรม์ค่ะ ดีมากค่ะ ดูไล่กันไปทีละช่องนะคะว่ามีอะไรบ้าง ช่องซ้ายสุดก็คืออายุค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ไล่ไปจนถึง แปดสิบห้า นะคะ ช่องต่อมาสิ้นปีนะคะ สิ้นปีที่หนึ่ง สิ้นปีที่สอง ไล่ไปถึงสิ้นปีที่ ห้าสิบห้า ตอนอายุ แปดสิบห้า ค่ะ เบี้ยประกันภัยสัญญาหลักสะสมนะคะ กรณีนี้เนี่ยเราตั้งไว้ว่าจะจ่ายเบี้ยปีละ สองแสน นะคะ ไม่ต้องงงว่าทำไมเลขออกมาเป็น หนึ่งเก้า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 จุดเก้าแปด นะคะ ก็ด้วยการคำนวณในตัวเลขที่ละเอียด exactly ถูกต้องจริงๆเนี่ย มันจะคือเท่านี้นะคะ แต่ว่าเพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสารเนาะ เราก็จะประมาณเป็นว่าเบี้ยประกันปีละ สองแสน นะคะ ช่องต่อมาค่ะ เบี้ยประกันภัยต่อปีอันนี้จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะคะ สัญญาหลัก สัญญาเพิ่มเติม แล้วก็รวมค่ะ สัญญาหลักก็คือเบี้ย สองแสน ต่อปีที่เราจ่ายนะคะ สัญญาเพิ่มเติมสามารถซื้อเพิ่มได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ใส่เข้ามา เพราะว่าเราจะโฟกัสที่ตัวสัญญาหลัก i Retire ห้า ค่ะ เพราะฉะนั้นผลรวมเนี่ยก็จะเป็นเบี้ยประกันภัยหลักเท่านั้นก็คือปีละ สองแสน นะคะ ช่องต่อมาค่ะ เป็นผลประโยชน์ก่อนรับเงินบำนาญแบ่งออกเป็น มูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ณสิ้นปีกรมธรรม์และความคุ้มครองการเสียชีวิต หัวข้อใหญ่ค่ะ คือผลประโยชน์ก่อนรับเงินบำนาญ นั่นก็แปลว่าเราดูช่องนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่เราทำจนถึงอายุ ห้าสิบเก้า ดูช่องนี้ตั้งแต่ที่ทำจนถึงอายุ ห้าสิบเก้า ค่ะ พอเราอายุ หกสิบ เป็นต้นไปดูที่ช่องถัดไปค่ะ คือผลประโยชน์ช่วงรับเงินบำนาญนะคะ ผลประโยชน์ช่วงรับเงินบำนาญ ประกอบด้วยเงินบำนาญจ่ายณต้นปีกรมธรรม์และมูลค่าปัจจุบันของเงินบำนาญรับรองการจ่ายที่ยังไม่ครบ สิบห้า งวดค่ะ ทีนี้เรามาไล่ดูรายละเอียดกันเลยนะคะ พอเราทำค่ะ ตอนที่เราอายุ สามสิบเอ็ด นะคะ ทำปุ๊บ เราจ่ายเบี้ย สองแสน บาท ใช่ไหมคะ เบี้ยประกันนะคะ จ่ายไป สองแสน บาทค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับนะคะ มูลค่าเวนคืนเราไม่ดูได้ไหม ทำแล้วก็อยากได้บำนาญเนาะ ไม่เวนคืนนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูช่องความคุ้มครองการเสียชีวิตค่ะ ก็จะเห็นว่าปีแรกจ่ายเบี้ย สองแสน เนี่ย ถ้าสมมุติเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ ครอบครัวนะคะได้รับ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อายุ สามสิบสอง ค่ะ ปีที่สอง จ่ายเบี้ยอีก สองแสน บาท รวมแล้วเป็น สี่แสน บาทนะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาครอบครัวเราได้ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ และจะเห็นว่าเป็นตัวเลขนี้ไปอีก สอง ปีนะคะ ก็คือปีที่สาม และปีที่สี่ พอถึงปีที่ห้าค่ะ เราชำระเบี้ยแล้ว หนึ่งล้านบาท ถูกไหมคะ ปีละ สองแสนห้า ปีก็คือ หนึ่งล้านบาท เอ๊ะ จ่ายไป หนึ่งล้านบาท ครอบครัวจะได้แค่ เก้าแสนสี่หมื่น ไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นปีที่ห้าค่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นครอบครัวจะได้รับ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดสิบเก้า สตางค์นะคะ พอปีที่หกเป็นต้นไปเบี้ยประกันเราไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ เบี้ยประกันสะสมก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท ความคุ้มครองการเสียชีวิตปีที่หกอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะคะ เท่ากับปีที่ห้า และอยู่เท่านี้ไปจนถึงตอนที่เราอายุ สี่สิบเอ็ด ค่ะ พออายุ สี่สิบสอง ค่ะ ความคุ้มครองการเสียชีวิตจะเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นนะคะ และก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไปจนถึงเราอายุ ห้าสิบเก้า ความคุ้มครองการเสียชีวิตจะสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทค่ะบรรทัดต่อไปนะคะ พอเราอายุ หกสิบ เราจะขยับไปดูช่องขวาสุดค่ะ เมื่อเราอายุ หกสิบ นะคะ เราจะได้รับเงินบำนาญนะคะ ในปีที่เราอายุครบ หกสิบ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทคุณขาตีสัก เก้าหมื่นห้าพัน เนาะ ตอนเราอายุ หกสิบ รับบำนาญไปแล้ว เก้าหมื่นห้าพัน สมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นมา ครอบครัวเราก็ได้รับนะคะ ได้รับเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่สิบหก บาท สี่สิบแปด สตางค์บำนาญเราได้ไปแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเรา ครอบครัวเราก็ยังได้รับเงินเช่นเดียวกันนะคะ พอเราอายุ หกสิบเอ็ด เราก็ได้บำนาญอีก เก้าหมื่นห้าพัน และถ้าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ครอบครัวยังได้รับเงิน หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ห้าสิบเอ็ด สตางค์นะคะ เงินบำนาญเนี่ยจะเท่ากันทุกปี คือประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ส่วนเงินที่ครอบครัวได้รับ ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย จะลดลงในแต่ละปีนะคะ ไปจนถึงตอนเราอายุ เจ็ดสิบสาม ค่ะหลังจากนั้นจะไม่มีตัวเลขในช่องนี้นะคะ แต่เงินบำนาญค่ะ ยังได้ต่อเนื่องไปอีกทุกปี จนถึงเราอายุ แปดสิบห้า เลยนะคะ สรุปรวมทั้งหมดนะคะ เราจ่ายเบี้ยไปปีละ สองแสนห้าหมื่น ปีคือ หนึ่งล้านบาท เมื่อเราอยู่ครบกำหนดสัญญาเนี่ย เงินบำนาญที่เราได้รับทั้งหมดนะคะ คือ สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบ บาท จาก หนึ่งล้านนะคะกลายเป็น สองล้านห้าเลยนะคะ ผลประโยชน์นะคะ คุ้มค่าเบี้ยแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เสียชีวิตก่อนอายุ หกสิบ ปี หรือเสียชีวิตหลังจากอายุ หกสิบ ปี เริ่มได้เงินบำนาญแล้ว ยังไงผลประโยชน์ก็มากกว่าเบี้ยประกันสะสมที่เราจ่ายไว้แน่นอนค่ะ ไม่อยากให้พลาดกันจริงๆค่ะกับ i Retire ห้า เปิดโอกาสให้จับจองกันถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ค่ะ Kong InsureStar ดาราขายประกัน ตัวแทนที่สวยที่สุดใน แปดสิบแปด โลก ยินดีให้ข้อมูลเกี่ยวกับประกัน i Retire ห้า และประกันทุกแบบเลย ฟังแล้วเป็นประโยชน์ส่งต่อข้อมูลนี้ให้เพื่อนๆของคุณนะคะ แล้วมาสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตด้วยกันกับประกันบำนาญ i Retire ห้า ห้า มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ